เอออะโดน retire อย่างนั้นเหรอ เออโรงเรียนเราเน่ะไม่เคยให้ใครซ้ำชั้นเกินสองปีนะ ถ้าพรุ่งนี้เธอยังสอบซ่อมไม่ผ่านอีกแล้วก็ต้องเสียใจด้วยนะ เธอจะต้องโดน retire แล้วล่ะ ที่สำคัญน่ะชื่อเสียงของเธอน่ะก็ไม่ค่อยดีนะ ได้ยินมาว่าชอบไปก่อเรื่องก่อราวเสมอเสมอนี่นาหรือว่าเธอคิดจะประชดการสอบซ่อมเหมือนคราวนั้นอีกล่ะฮะ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ต้องลาออกจากชมรมหรอกนะ เออเอย เอ้ยประชดการสอบซ่อมอย่างนั้นเหรอเชื่อใครจะประชดวะ มันช่วยไม่ได้นี่นาที่ถูกมองแบบนั้นน่ะนะ เอาละหมดเวลาแล้วส่งกระดาษคำตอบได้ เอ้ยจิมะฟุกุโร่นี่แย่จริงนะ เอ๊ะเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเออเออเอ๊ะเอ๊ะหืมทำไมมาเอาป่านนี้ล่ะเออเออเออผมมาสอบซ่อมครับ เชอะเขาสอบกันเสร็จหมดแล้วเออเออ เธอเนี่ยมันสุดๆจริงๆนะ ขนาดการสอบซ่อมน่ะสำคัญที่สุด เป็นการชี้เป็นชี้ตายว่าจะได้เลื่อนชั้นหรือไม่เนี่ย เธอยังทำเฉยไม่มาสอบอีก ว่าไงล่ะ มีคำแก้ตัวดีๆบ้างไหมเนี่ยฮะ เออเอยคือว่า เออเออ ตอนแข่งกีฬาตอนนั้นก็เหมือนกันอ่ะ อุตส่าห์ได้ถึงเข้าชิงแล้วแท้ๆแต่ดันไปแพ้เขาอีก ทำให้เสียชื่อเสียงชมรมยูโดโรงเรียนเราหมดเลยนะรู้ไหม ชิมะฟุกุโร่เออเออ ผมผมจะลาออกจากชมรมครับ <laughs> ฉลาดดีนี่ ไปแล้วเออเออ อีเช อีอ่านก่อน He attributed his success to hard work แปลว่าเขาเออเอ้ย ไม่ดะไม่ดะ เอ้ยแก เออ ยังอยากจะเจ็บตัวอีกอย่างนั้นเหรอมาเอดะไทซัน อย่ามาดูถูกคนมีพรสวรรค์อย่างฉันนะเว้ย อี แก โอ้ยังลุกขึ้นไหวอีกอย่างนั้นเหรอ ยังอยากเจ็บตัวอีกอย่างนั้นหรือไงฮะเออคุณไมดะเฮ้ยไมดะ ใครกันแน่วะไอ้กลวกเอ้ยฉันยังไม่ได้เอาจริงเลยสักนิดเนี่ยจะบอกให้อี งั้นแสดงฝีมือให้เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจเลยนะเพื่อนแต่ถ้าทางแกน่ะจะไม่ไหวซะละมั้งฮะโอ้เอ้ยโอ้ย เอ้ยเอออารุ่นพี่ เจ้าโง่เอ้ยจะให้ฉันเตือนแกสักกี่ครั้งเนี่ยฮะถึงจะฟังภาษาคนรู้เรื่องอ่ะวิ่งนะอย่าออกจากนอกแถวสิวะไอ้บ้าเอ้ยไอ้โลนซื่อบื้อ คราวหน้านะงี่เง่าอีกจะตายแน่เออครับเอ้ยรีบๆไปแล้วโอ้ยขอประทานโทษด้วยครับเออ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 ไอ้โลนซื่อบื้อเหรอเออเฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ยมันเล่นกำไรแล้วคิดหนีอย่างนั้นนี่หว่าฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าเออ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ก็นายน่ะเป็นคนลงมือก่อนไม่ใช่เหรอไอ้คนเลว
ว่าไงนะ จริงสิเมื่อกี้คุณอาคางิพูดเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างนะครับแปลว่าผู้หญิงในตอนนั้น ใช่คิริโกะใช่ไหมครับ เออจริงด้วยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ฮะ ก็เรื่องที่ชิมะฟุกุโร่ช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้น่ะมันเป็นเรื่องจริงนะสิ
โกหกน่ะฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนท่าทางดูเลวขนาดนั้นจะเป็นคนช่วยฉันน่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้พวกเธอเนี่ยพอกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะกะอีแค่คนสอบตกซ้ำชั้นเนี่ยมันเลวร้ายนักหรือไงเนี่ยพูดจาเนี่ยฮะถากถางกันอยู่ได้ที่ไอ้โล้นโหลยถ้วยนั่นมันทำตัวน่าเกลียดกลับเห็นว่ามันดีนักดีหนาเหรอ รู้หรือเปล่าว่าทำไมหมอนั่นถึงซ้ำชั้นเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะเขาเนี่ยช่วยเธอไว้น่ะสิถึงได้ไปสอบซ่อมไม่ทันยังไงเล่า
เอ๊ะ
เออว่ายังไงนะ ตอนนั้นน่ะพอเขาช่วยเธอเสร็จ พอดีรถที่วางชุดยูโดสุดที่รักสุดหวงของเขานะ เกิดแล่นไปพอดีก็เลยต้องวิ่งตามไปเอาน่ะสิ
เอ๊ะ
แน่นอนถ้าวันนั้นเขาไม่ไปช่วยเธอป่านนี้ก็ไม่ต้องมานั่งซ้ำชั้นแบบนั้นหรอกนับว่าเป็นความซวยจริงๆเลย เอ้ยแล้วทำไมแกรู้เรื่องดีนักวะหรือว่าแกไปสืบเรื่องชิมะบุคุโร่มาน่ะฮะไม่ใช่หรอกไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นพวกเคเอมันเป็นรุ่นน้องของฉันเองอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เจอแล้วอ่ะ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของกีฬาทั่วประเทศเมื่อสองปีก่อน ซาโตเรเอาชนะได้หนึ่งคะแนนด้วยท่าทุ่มเหรอ เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะ ชิมะฟุกุโร่ ใช่เขาจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าวทำอะไรอยู่เหรอช่วงนี้เป็นช่วงสอบอะนะชมรมเลยปิดตั้งแต่วันนี้ไม่รู้เรื่องไงเนี่ย
เออกัปตันคะ เออการแข่งขันนี้
อ๋อเห็นแล้วอดคิดถึงอดีตไม่ได้เลยนะเหตุการณ์นั้นน่ะ ที่ฉันบอกเธอเมื่อวานไง ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละอีกฝ่ายเขาบาดเจ็บที่ข้อเท้าอ่ะ นับเป็นโอกาสที่ดีเชียวละแต่คุณชิมะฟุกุโร่กลับไม่ยอมเล่นงานตรงจุดนั้นน่ะแถมไม่ยอมใช้ขาขวาอีกอ่ะเพราะอยากให้มันแฟร์
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยปกติการเล่นงานจุดอ่อนของคู่ต่อสู้นับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะเนอะในโลกของการแข่งขันน่ะ แต่พอเขาเนี่ยเป็นคนที่ดีเกินไปเลยไม่ยอมทำในที่สุดผลก็ออกมาเป็นแบบนั้นแหละก็ต้องแพ้ไปอะนะโดนฝ่ายนั้นทุ่มอะ ขนาดอีกฝ่ายขาเจ็บนะเนี่ยแต่เรี่ยวแรงนี่ไม่ได้ลดลงไปเลย
เออไม่ใช่หรอก อ่ะอ่ะ
เอาใหม่อ้าวเป็นอะไรไปล่ะ
อ่ ไม่ใช่แน่ๆที่พี่พันขาไว้ไม่ใช่เพราะบาดเจ็บหรอก พี่เคยบอกฉันว่าในการแข่งขันน่ะมักจะเอาผ้าก๊อซพันข้อเท้าเอาไว้เพื่อทำให้อีกฝ่ายตายใจนึกว่าเราบาดเจ็บที่ขานั่น ซึ่งเป็นกลวิธีการต่อสู้อย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอย่างนั้นเขาถึงกับ หนำซ้ำยังต้องมาซ้ำฉันเพราะเราอีก
เฮ้ยไม่เป็นอะไรแน่นะเนี่ย ที่ไอ้โล้นโหลยถ้วยนั่นมันทำตัวน่าเกลียดกลับเห็นว่ามันดีนักดีหนาเหรอเชอะ
นี่ฉัน
เออเออเฮ้ย ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเธอจำคนผิดแล้วมั้ง คนเลวอย่างฉันน่ะนะมีเหลือจะยอมไปช่วยเหลือคนอื่นเขาน่ะ
ไม่ต้องใช่คุณแน่ๆฉันขอโทษนะที่เข้าใจคุณผิดฉันไม่ดีเองที่ดูคนแต่ภายนอกน่ะ ขอร้องเถอะค่ะช่วยไปตัดสินแพ้ชนะกับพี่ฉันอีกสักครั้งได้ไหม นั่นเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดได้น่ะ
รับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ
ทั้งพี่และฉันน่ะต่างพากันพูดสบประมาทคุณเอาไว้มากจึงต้องรับผิดชอบและเพราะฉันน่ะคุณถึงต้องเรียนซ้ำชั้นอีก
เชอะ ฉันมันก็แค่คนเลวๆคนหนึ่งการที่พวกเธอดูถูกฉันน่ะมันก็สมควรแล้วนะ
ที่ขาของพี่ฉันน่ะบาดเจ็บนั่นน่ะเป็นเพียงการละครตบตาเท่านั้นเองค่ะ
อะเออเออเออ
มันเป็นกลลวงเพื่อหลอกล่อให้ศัตรูติดกับนะคะ ฉะนั้นน่ะถึงอยากให้ต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง
เออเออเฮ้ยบ้าที่สุด
ฉันไปขอร้องให้พี่มาสู้กับคุณใหม่อีกครั้งแต่เขาไม่ยอมนะคะฉะนั้นขอให้คุณชิมะฟุกุโร่ไปดักรอพี่ฉันที่สวนสาธารณะไว้นะคะ เพราะพี่ชายฉันน่ะมักจะวิ่งที่นั่นทุกเช้า
เออเออ ฉันน่ะมีสอบตอนชั่วโมงหนึ่งนะนี่ก็ใกล้เริ่มแล้ว และครั้งนี้ฉันจะสอบตกไม่ได้เป็นอันขาด
คุณชิมะฟุกุโร่
เฮ้ย อ้าวรีบเข้าห้องสอบเร็วๆเข้าสิ เออคุณชิมะฟุกุโร่ครับเออเออ เมื่อวานน่ะไปอยู่ที่ไหนมาล่ะครับคุณมาเอดะน่ะเลยโดนไอ้เลียวหนาดนั่นน่ะเล่นงานเอาเลยน่ะ อะอะคุณชิมะฟุกุโร่ เอ้ย เฮ้ยแกว่ายังไงนะอย่างเนี้ยเห็นทีฉันจะปล่อยมันไม่ได้แล้ว เอ๊ะไม่เห็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยก็ได้นี่ครับ เอ้ยมันต้องตายฉันจะไม่ปล่อยมันเอาไว้ เออเออเออเฮ้ย คุณชิมะฟุกุโร่ นี่ชิมะฟุกุโร่เธอคิดจะไปไหนน่ะจะบอยคอตการสอบอีกหรือไงคราวนี้เธอต้องโดนไล่ออกนะ ยังมีสอบซ่อมอยู่นะจริงไหมล่ะ เออเออ เป็นเดือดเป็นแค้นแทนขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสองเอ้ย ไอเราก็ชอบโดดแถวประจำเลยบ้าจริงๆเชียวเออเออ วันนี้มาเร็วจังนะแกมาคนเดียวหรือไงเนี่ยฮะไอ้โลนหนวกหูน่ะไอ้หัวเหม่งเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เออเออชชีมะฟูโร่อืม มีอะไรเหรอถึงใส่ชุดแบบนั้นน่ะไม่น่าเชื่อว่าแกจะยอมฟังคิริโกะนะ มาตัดสินกันเถอะนะ เอออะไรนะมาตัดสินกันเถอะเอ้ยเดี๋ยวสิ ถ้าทุ่มจ้าเออ ชั่วเออ เอออืม เออ รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วสินะเจ้าคนเลวเฮ้อหนวกหูน่ะฉันทำไปเพราะใจอยากทำเท่านั้นแหละนะ <laughs> ตอนนั้นน่ะแกคงไม่รู้สินะว่าคนที่แกไปช่วยไว้น่ะเป็นต้นเหตุให้แกต้องซ้ำชั้นน่ะ เป็นน้องสาวของไอ้โล้นซื่อบื้อนั่นนะฮะฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะอ๋ออะไรนะแกรู้แต่แรกแล้วอย่างนั้นเหรอเชื่อก็ฉันเห็นเธอตอนแข่งคราวนั้นน่ะไม่รู้จะตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เฮ้ย ต้องสอบซ่อมอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าวหมดเวลาแล้วคนข้างหลังรวบรวมข้อสอบได้แล้วนะ เป็นอันว่าเทอมสุดท้ายก็หมดลงแล้วนะ ฉันจะรีบตรวจข้อสอบภาษาอังกฤษให้แล้วพรุ่งนี้จะบอกคะแนนให้รู้ล่ะ ส่วนมาเอดะเออเออ สอบซ่อมวิชาภาษาอังกฤษน่ะจะสอบวันศุกร์หน้าหลังเลิกเรียนที่ห้องหนึ่งนะเว้ยอย่าลืมไปสอบซะล่ะเออเออฮี เพิ่งสอบเสร็จยังไม่รู้ผลเลยนะเนี่ย เจ็บใจนักไอ้โลนอีโอกะเล่นกำหนดสอบซ่อมกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอี ถ้าได้ไม่ถึงสามสิบคะแนนก็จบเฮนะเว้ยเฮ้ย นายมั่นใจว่าทำถึงไหมวะมาเอดะ เออไม่เลยว่ะเอ้ยเออเออ แต่ฉันก็มั่วข้อสอบช้อยไปทุกข้อนะ <laughs> อย่างนี้ก็ชัวร์ป้าบนะสิ แล้วคะแนนประวัติศาสตร์โลกที่แจกคืนวันนี้ได้เท่าไหร่วะเออเก้าคะแนนน่ะ แล้วฟิสิกส์ล่ะเออสองคะแนนน่ะแล้วเลขล่ะเฮ้ยเลิกถามได้แล้วเนี่ยตกหลายวิชาเลยนะเนี่ยแกเนี่ยมาเอดะอาทิตย์หน้าเนี่ยแกต้องสอบซ่อมจนมึนแน่เลยนะเนี่ยใช่ทุกวิชาเลยอ่ะ หนวกหูน่ะวิชาอื่นน่ะสอบซ่อมเขาก็ยังเอาข้อสอบเก่ามาใช้ใช่ไหมล่ะแล้วยังให้ไปอ่านเพิ่มเติมได้ด้วยนะนะโอ้ช่ำชองจริงๆนะเนี่ยแกเนี่ย สมแล้วที่เป็นขาประจำสอบซ่อมมานะ <laughs> ปัญหาน่ะมันอยู่ที่วิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นน่ะเพราะเป็นวิชาของเจ้าอีโอกะแถมมันจ้องเล่นงานฉันให้ซ้ำชั้นด้วยไม่รู้มันจะใช้วิธีสกปรกแบบไหนเนี่ยเอ้ย เจ้าชายผู้โชคร้ายเอ๋ย ดวงเจ้าน่ะมันซวยเพราะเกิดมาเป็นดาวอับโชคนะสิถ้าอยากเป็นลัคกี้บอยอย่างฉันละก็แกก็ต้องเอ้ยไปดีกว่าเอ้ยไม่ฟังเลยล่ะเนี่ย อะไรกันจ๊ะแกก็สอบซ่อมเหมือนกันละน่าไอ้โคเฮจิเอ้ยอย่ามาพูดมากนะ เห็นแล้วสงสารว่ะ ฉันจะบอกให้สูตรลับที่ทำให้คนอับโชคอย่างแกดีขึ้นนะเอาไหมล่ะ นั่นคือแกต้องเอามือแกนั่นแหละ แตะลงไปบนอึสุนัขแล้วดวงแกจะดีขึ้นมาเว้ย เชอะ ลูกไม้ตื้นๆเนี่ยฉันมองแกออกหน้าอ้าวกุญแจไปไหนวะ เอ้ยกุญแจหล่นเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้จะยุ่งนะ โชโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยลูกบอลมาจากไหนเนี่ยเออขอโทษครับเอ้ยมันอันตรายนะเนี่ย เฮ้ยโชคดีเป็นบ้าเลยว่ะเส้นยาแดงผ่าแปดเลยไหมดะ <laughs> ฉันน่ะมันพวกดวงดีเว้ยเออเออเฮ้ย
ตัดใจซะเถอะนะ เดี๋ยวก็เจอผู้ชายที่ดีกว่าเขาเองนั่นแหละ มีแต่เรื่องดีมาตลอด คราวนี้เจอแต่เรื่องร้ายเนาะ รู้ไหมฉันเก็บโชคไว้ในการสอบซ่อมนะ
เออเออเออ
ขืนใช้โชคไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะเสียดายแย่เลย ตอนนี้ฉันเอาโชคทั้งหมดเนี่ยฝากไว้ในการสอบซ่อมนะ เอ๊ะ นี่มายุ มีสอบซ่อมด้วยเหรอ ใช่สิ
เออเออเฮ้ยเอ๊ะ งั้นเองเหรอเออเออ อะไรวะ ต่อไปฉันจะพบกับเรื่องโชคดีอีกไม่ได้แล้วเนี่ยฉันจะเก็บสะสมมันไว้จนกว่าจะถึงวันสอบซ่อมเลยเออเฮ้ยเออ พูดอะไรบ้าๆนะรีบไปเถอะจิอากิรอแกอยู่นะเว้ยเออก็ได้อะอะไรนะเอ้ยไม้ดะหน้าจะไปให้จิอากิสอนภาษาอังกฤษให้นับแต่นี้เป็นต้นไปนะสิเอ๋เอ้ย ช่างเถอะนะฉันไม่ไปเรียนแล้วเนี่ยเพราะฉันจะใช้วิธีสะสมโชคไว้ในการสอบซ่อมแทนน่ะนะ อย่าพูดอะไรบ้าๆนะติ๊งต้องชะมัดเลยเธอรอแกอยู่นะเว้ยรีบไปเถอะนะเอ้ยอะไรวะ แกไอ้มาเอดะ <laughs> แต่ฉันน่ะไม่ละทิ้งความพยายามหรอกเอ้ย
อ่า นี่แปลว่าทั้งๆที่น่าจะทำสิ่งนั้น แต่จริงๆแล้วทำไม่ได้นะนะ นี่มาเอดะ ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เออฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ยว่าฉันจะพนันทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับข้อสอบช้อยน่ะ
พูดแบบนี้อีกแล้วนะ
ตอนนี้ฉันกำลังเพ่งจิตอธิษฐานสมาธิเพื่อให้ช้อยนั้นถูกทั้งหมดนะสิ
มาเอดะ
<laughs> ได้ยินว่าตอนสอบอ่ะเจ้าชิมาฟุกุโร่น่ะดันไปทุ่มไอ้โรซ่านั่นหงายเก๋งไม่เป็นท่าเลยเว้ยเลยเข้าไปสอบไม่ทันนะสิ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยมันเลยต้องสอบซ่อมไปตามระเบียบใช่ไหมล่ะใช่แล้ว ไอ้เจ้าโคเฮจิก็เหมือนกันนะเว้ยดีแต่เก่งแต่ปากนะเอาเข้าจริงก็ไม่ได้เรื่องเลยใช่พูดไปหน้าโคเฮจิก็คล้ายไอ้โล้นนั่นเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ <laughs> เออเอ้ย หนวกหูจริงเว้ยอย่างนี้ฉันจะรวบรวมสมาธิได้ยังไงวะเนี่ยเอ้ย Don't be quiet เอ้ย
แต่ที่พูดน่ะ ความหมายมันว่าไม่ให้เงียบนะ
เอ้ยแอบดูก่อน เอ๊ะเห็นซุ่มๆมองๆถือกล้องไปมาตั้งนานแล้วจะทำอะไรอะเฮจังหนวกหูน่ะหุบปากไปซะเฮ้ยเอ๊ะนั่นมันเออเออเฮ้ยอ้ายแย่แล้วโอ้เอ้ยหัวโขกเออเฮจัง มีอะไรอย่างนั้นเหรอไมดะอืมเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรวะอืมยาฮูเจอเงินห้าร้อยเยนเว้ยโชคดีเป็นบ้าเลยอ่ะอ่ะโอ้โหเฮ้ย ดวงดีชะมัดเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยแย่แล้วสิฉันจะต้องโชคดีไม่ได้นี่ว่าขืนใช้โชคซีซัวแบบนี้ก็แย่นะเซ่เมื่อวานน่ะนายก็เก็บได้ร้อยเยนนะรู้สึกว่าช่วงนี้นายจะโชคดีบ่อยๆนะเนี่ยไมดะเออเอออะไรนะ เออไมดะเอ้าอะไรเหรอ ตอนที่เธอมาคราวก่อนน่ะทำไอ้นี่ตกไว้น่ะเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะสิเอ๊ะเอ๊ะหล่นอยู่ที่นี่เองอย่างนั้นเหรอหาแทบตายโชคดีเป็นบ้าเลยนะเอ้ยไอ้เวรเอ้ยบอกแล้วไงว่าฉันโชคดีไม่ได้นะเออเฮ้ยอะไรวะ เพราะฉันน่ะต้องเก็บโชคดีเอาไว้ในตอนสอบซ่อมยังไงเล่าแกคิดจะให้ฉันซ้ำชั้นใช่ไหมเนี่ยเอ้ยฉันไม่รู้เรื่องเฮ้ยอยู่กับพวกแกเนี่ยฉันมีแต่จะต้องใช้โชคซีซัวฉันจะกลับแล้ว
มาเอดะ
เอ้ยเปิดประตูแล้วอ๋อเอ้ยเต็มหน้าเลย เฮ้ยบ้าที่สุดเฮ้ยไอเราก็ไม่ได้อยากจะใช้โชคซีซัวตอนนี้หรอกนะ ต้องถนอมโชคเอาไว้ให้มากที่สุดจนกว่าจะถึงวันสอบซ่อม คุณถูกรางวัลพิเศษเออเฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยเออเฮ้ยกระโปรงเปิดโชคดีอีกแล้ว ยินดีด้วยนะครับคุณเข้าร้านเป็นคนที่หนึ่งหมื่นพอดีครับเชิญทานฟรีเลยครับ ทำอะไรบ้าๆอย่างนี้เล่าเดี๋ยวฆ่าให้หมดเลยเนี่ยเอ้ยดวงดีเกินไปแล้ว โอ้โหคุณไมดะดวงดีตลอดทางเลยฮะเออน่ามันใช้โชคใกล้หมดแล้วถึงตอนนั้นแหละมันต้องยอมทำแน่ๆ <laughs> แล้วฉันจะถ่ายรูปมันตอนนั้นเอาไว้ให้จิอากิจังดูตอนที่มันจับก้อนอึ <laughs> บ้าชะมัดปกติเราไม่เคยโชคดีแบบนี้เลยนี่นะ ตายแล้วสิถ้าเกิดโชคดีของเราถูกใช้ไปหมดแล้วก็เอ้ย
มาเอดะ
อะอะจิอากิ
ทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียนฮะ เธอจะเป็นยังไงฉันไม่รู้ด้วยนะ
ทำไมเธอต้องโกรธด้วยล่ะบอกแล้วไงเล่าฉันจะสะสมโชคไว้น่ะ
เลิกพูดจาไร้สาระแบบนี้สักทีได้มา ถ้าเธอสอบไม่ผ่านต้องซ้ำชั้นนะ
แล้วยังไงเหรอ
จะเสี่ยงแบบนั้นเหรอ เดี๋ยวเธอก็ไม่จบหรอก โชคดวงโชคดีอะไรนั่นน่ะมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
บ้าน่ะเธอจะไปรู้อะไรแล้วตอนเนี้ยฉันกำลังสะสมโชคอยู่น่ะเธออย่ามากวนฉันน่ะ
เอานี่
เอ๋
หนังสือของไมดะไง ตั้งใจว่าจะสอนให้เต็มที่นะ แต่เธอก็หนีกลับมาก่อนน่ะ ฉันไม่สนเธอแล้ว ไปล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวสิจิอากิ เอ้ยอะไรวะ เออน่าเบื่อชะมัดเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยสีตกใส่เสื้ออย่างนั้นเหรอเอ้ย เออเออนี่มันหรือว่า เราใช้โชคดีไปหมดแล้วอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้นะจริงหรือเนี่ยไม่นะแต่ว่าเออเออ เออเออหมาเหรอ เอ้ยเออหมาจริงด้วยสินะเออเออเออ เอ้ย เหลียวซ้ายอะไรขวาเอ้ย ถ้าแตะมันแล้วก็เราจะโชคดีอีกครั้งหนึ่งสินะ แต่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 ว่า <laughs> เอาเลย ไม่ต้องลังเล แตะมันเลย ฉันจะถ่ายให้สวยๆเชียวล่ะ และจะเอาไปประเคนให้กับจิอากิจังดู <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้น แตะสิวะ แตะเลย เออเอาแล้วนะเอ้ยอ่านั่นแหละ เอ๊ะเอ๊ะแชะแชะแชะเอ๊ะเอ๊ะอืม แกเห็นว่าแผลเป็นที่หน้าฉันมันประหลาดนักหรือไงเนี่ย เออเออเออคือเปล่าครับ เอ้ยเชอะเรื่องงี่เง่านี่หว่า ไปดีกว่า จะหนีไปไหน โอ้ขอประทานโทษด้วยครับเออ โอคูโบะครับฮาริโตะครับ เออเฮ้ยเอามาเอดะ เออเออเชื่อนับว่าแกยังโชคดีนะ เอเอ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างวะมาเอดะ ยังไงนายก็คงจะผ่านใช่ไหมนายสะสมโชคเอาไว้เยอะเลยนี่นะมาเอดะ เจ้าบ้าโชคมันจะไปช่วยอะไรได้วะ
อะ มาเอดะ
ไหนดูซิว่าสอบได้เท่าไหร่ อืมอืมเอ๊ะเอ๊ะเออเฮ้ยเออสามสิบเอ็ดพอดีเป๊ะผ่าน เออเฮ้ยสุดยอดเลยข้อสอบช้อยตอบถูกทั้งหมดนะมาเอดะ นั่นนี่มัน <laughs> ฉันเป็นคนที่เกิดมากับความโชคดีจริงๆว่ะ <laughs> ที่ฉันพูดไปเมื่อกี้นะฉันขอกลับคำเว้ย <laughs> ฉันมันคนโชคดีจริงๆ เออเออโธ่คะแนนไม่ถึงเหรออีต้องจับอึซะแล้วเออ